สวัสดีนะครับ
สี่เดือนจุ่มพันอยู่เนาะ
กับน้องใหม่ แฟมิลี่ ครับผม
ทำทำได้บ่อัน ทำได้บ่ ฮะ ขึ้นบ่ ฮะ เอ๊ะ พี่ ฮะ ตัดตัวขึ้นสิทัดบายิงเลยมันตกกลางเลยนี่ นี่มันกานี่ด้วย
กำไลทองไปอยู่วัดสมานนะครับผม
มา
กำไลทองกำลังจะไปอยู่วัดสมานที่ฉะเชิงเทราครับผม
นี่มา
รถมารับตั้งแต่เช้าเลยครับผม
ไป
ก็เหลืออยู่กำเอ่อแก้วตาเชือกเดียวครับผมเพราะว่า กำไลทองไปอยู่วัดสมาน
โอ้
ขึ้นเรียบร้อยครับขึ้นง่ายครับ
ไปเอาเนบิดมาก่อนเลย ประตูแค่ขึ้นปีว่ะ ฮะ นี่ละว่างละ คุณตัวนั้นดีๆแล้ว
ตอนนี้ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับผม รอเดินทาง ไปอยู่วัดสมานสองไอ้ทั้งหมดสามเชือกนะครับไป ขึ้นมาจากสุรินทร์สองเชือกแล้วก็ไปจากหมู่บ้านชาวเขาหนึ่งเชือกเป็น สามเชือกครับทั้งหมด <laughs> รถออกเดินทางแล้วครับผม วันนี้รถออกเดินทางแล้วนะครับผม หมู่บ้านชาวเขาตอนนี้ก็รกมากครับดูครับรกมากเลยครับผม ป้างป้างสายไฟ เดี๋ยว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  อย่าเลยอย่าเลย อย่าไปอย่าไป ระวังข้างหน้าเด้อระวังข้างหน้าระวังข้างหน้าสายไฟ ระวังสายไฟระวังสายไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนไปหน้าป้างไปหน้าไปหน้า ป้างไปอยู่ข้างหน้าไปอยู่ข้างหน้ามองพุ่นมองพุ่นทึ่ง ไปถอยยาว ถอยยาวเลย ถอยไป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 เลย ถอย เดิน เดินหน้าก่อนมานานมานี่นานมานี่ ไปแล้วครับไปแล้วว่าผมไปวัดสมานครับวัดสมาน ตอนเย็นก็มาจากสุรินทร์อีกสองเชือกนะครับ ไปรวมกันที่วัดสมานนะครับอีกสองเชือกอันนี้กำไลทองครับไปอยู่วัดสมานหนึ่งเชือกครับจากสวนหมู่บ้านชาวเขา ไปวัดสมาน ถอยไปถอยไปยาวไปเลย ก็ต้องดิ้นรนครับผมเพราะว่าลำบากบางครั้งก็ อีกอย่างหนึ่งก็กำไลทองไม่ได้มีช่อง YouTube นะครับผมก็ ช่วยเหลือมาโดยตลอดนะครับก็ตอนนี้ เขาก็อยากจะไปหารายได้จากวัดสมานนะครับก็อาจจะไปหาทำงานทำอะไรเผื่อได้เล็กได้น้อยครับ ได้นิดๆหน่อยๆก็ลองไปดูก่อนครับถ้าไม่ดียังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ เราก็ต้อง ต้องดิ้นรนกันไปครับผมสู้ๆกันไป ต้องรอดูก่อนไปลองดูถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ ต้องไปลองดูให้รู้ครับผม ไปลองดูให้รู้ว่าเออไปเป็นยังไงอยู่สนุกสนานไหมสบายดีไหม ก็ต้องไปลองดูก่อนครับผม ก็อย่างน้อยๆก็มีงานทำนะครับอย่างน้อยๆก็มีงานทำ มีรายได้ช่วยเหลือช้างตอนที่ ที่เอ่อ วิกฤตอย่างนี้นะครับก็ อย่างน้อยๆก็ยังมีงานที่ อาจจะมีรายได้บ้าง ถึงเสาแล้วเสาแล้ว
อ่าครับที่
แกะกำไลทองมาแล้วครับผม
ปากกา